พี่เตียงครอบครัวมาอีกแล้วไซส์นี้ไซส์อะไรพี่
ตัวนี้เหรอ เป็นไซส์ขนาด เก้าจุดห้า ฟุต
โอ้ใหญ่มาก
เก้าจุดห้า ฟุตไซส์ใหญ่ ตัวนี้คุณลูกค้าเลือกแบบเอ่อเป็นรุ่นหัวมีไฟ
อืม
รุ่นนี้จะเรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบ สั่งทำพิเศษก็คือเป็นขนาด เก้าจุดห้า ฟุต เป็นไซส์ครอบครัว มีลูกหลายคนเนี่ยนอนเรียงกันได้เลย ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ เราสามารถทำได้ทุกขนาดนะ ไม่ว่าจะเป็น แปดจุดห้า ฟุต เก้าจุดห้า ฟุต สิบ ฟุต สิบเอ็ด ฟุต สิบสอง ฟุตเนี่ยทำได้หมด ขอให้พื้นที่ห้องของเราเนี่ยวางได้ เราสามารถทำให้ได้นะ เดี๋ยวมาดูที่หัวเตียงตรงนี้ดิ รุ่นนี้ พี ยี่สิบ ตรงนี้เห็นไหม พี ยี่สิบ จะไม่เหมือนพวก พี ยี่สิบเอ็ด หรือว่า พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะก็คือจะเป็นแผ่นชั้นตรงนี้เป็นแผ่นชั้นกระจกในลิ้นชักตรงนี้จะไม่มี
มันต่างกันยังไง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบกระจกตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนไปเป็นแผ่นชั้นไม้ก็ได้ แต่กระจกอันนี้สวยนะ ถ้าเราแบบมีนาฬิกาหรือว่ามีอะไรที่เราชอบที่จะวางโชว์บนหัวเตียงเนี่ย
โมเดลโอ
ใช่เราตั้งโชว์ตรงนี้ได้
เค
มีสวิตช์ปิดเปิดไฟได้ เวลาเราเปิดไฟเนี่ยแสงมาส่องลงมาข้างล่างเห็นปะ
อืม อ๋อไหนไหนพี่ปิดอีกทีหน่อยได้ไหม
นี่ไง
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งก็จะใช้งานอยู่ได้
ปิดแบบนี้ ถูกต้อง ถูกต้องก็คือจะแยก จะแยกกัน นะจะแยกกันแบบนี้
อ๋อ
นี่ นี่ โอเค แล้วมี option ที่สำคัญตรงอีกอย่างหนึ่งก็คือช่องซ่อนของด้านล่างนี้
โอ้
วิธีเปิดก็คือเอามือดันตรงนี้นะ เห็นไหม ดันตรงนี้แล้วดึงขึ้นมา นี่ นี่เจอช่องเก็บของ
อืมลับจริง
อืม ช่องเก็บของ บิ้วเก็บงานให้หมดเลยเห็นไหม
ๆอืม
นี่นะ เมื่อเก็บของลับสำคัญเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็นำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปแบบนี้นะ อันนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบ เป็นไซส์ครอบครัวไซส์ใหญ่ขนาด เก้าจุดห้า ฟุต แล้วก็คุณลูกค้าท่านใดต้องการที่จะเลือกรุ่นอื่นที่ไม่เป็นรุ่นนี้ก็สามารถสั่งทำได้นะ
ได้
ไม่ว่าจะเป็นรุ่น พี ยี่สิบเอ็ด หัวดึงรอนอะไรก็แล้วแต่ภายในเพจของเราเนี่ยสามารถทำได้ทุกแบบที่เป็นไซส์ครอบครัว สามารถสั่งเข้ามาได้เลย ตำแหน่งลิ้นชักสามารถเปลี่ยนได้หมด ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง หรือจะเอาไว้ปลายเท้าแบบนี้ก็สามารถทำได้นะ อันนี้เป็นไซส์ครอบครัวยังไงฝากผลงานของ inbest Furniture เอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเตียงครอบครัวรุ่น พี ยี่สิบ ครับ